ปลุกตำนานเดือด หาเรื่องสุดปังของ Toyota Land Cruiser FJ รถ SUV สุดหล่อพื้นฐาน Hilux Champ แต่ราคาถูกกว่า Fortuner นะ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หลังจาก Toyota Hilux Champ เปิดตัวทำเอาแฟนๆ พากันตื่นเต้นไม่น้อย แต่ยังไม่ทันจะครบ1นาทีก็พากันผิดหวัง หลังจากทราบว่าแชมป์จะไม่มีรุ่น 4 ประตูหรือ SUV ให้คนไทยได้จับจองกัน แต่ดูเหมือนว่างานนี้พี่โตกำลังซุ่ม พร้อมปล่อยของเด็ดก๊อก2ซับน้ำตาคนที่เจ็บซ้ำจากแชมป์และเอาใจสายลุยด้วย Land Cruiser FJ รุ่น SUV ที่สุดจะพาไปอัปเดตกันว่าหน้าตาตัวรถคันนี้จะออกมาเป็นยังไง เช็คเครื่องยนต์อะไรให้เลือกบ้าง และราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วมาลุยไปด้วยกันเลยครับ เรื่องที่ 1 ดีไซน์ภายนอกที่ขอถ่ายทอดมาจากตำนาน หนึ่งในจุดขายของลูกชายพี่โตคันนี้ก็คือดีไซน์สุดคลาสสิก รูปทรงกล่องเหลี่ยมๆตามสไตล์รถสายลุยล้อไปกับ Land Cruiser ในตำนาน และจากงานเปิดตัว Land Cruiser LC 250 ช่วงเดือนสิงหาคม 2023 ที่ผ่านมา ทางค่ายก็ได้ปล่อยทีเซอร์รถ SUV 2 คัน ซึ่งคันซ้ายเป็นรถทรง SUV ไซส์กลางๆที่เรากำลังพูดถึงในคลิปนี้ ล่าสุดทางเว็บไซต์ Best Car Web จากญี่ปุ่นได้เผยภาพ render ของ Land Cruiser FJ ออกมาให้เราได้เห็นกัน เห็นได้ชัดว่ามีรูปทรงคล้ายกับรูปทีเซอร์ของ Toyota ถึงแม้จะเป็นรูป render แต่เว็บ Best Car Web ก็ขึ้นชื่อว่าแหล่งข่าวแม่นยำ และรูป render ก็มักจะตรงกับรถจริงที่เปิดตัวอยู่พอสมควร ตั้งแต่ Land Cruiser Prado โฉมก่อน รถ Land Cruiser LC 300 และ Prius โฉมล่าสุด เราจึงค่อนข้างมั่นใจว่า Land Cruiser FJ คันนี้จะไม่หลุดธีมไปจากนี้มากแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอ สำนักข่าว Autocar India ได้รายงานว่า Toyota เตรียมเปิดตัว Fortuner รุ่นราคาถูก คุณเฮากกเทียน ประธาน Toyota Motor Asia Pacific หรือ TMAP ได้ใบ้กับทางสื่อว่ารถคันนี้จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Hilux Champ และมีขนาดเล็กกว่า Fortuner เรื่องที่ 2 ปลุกชื่อในตำนานให้กลับมาใหม่ นอกจากทาง Best Car Web จะปล่อยรูป render ที่เราคาดว่าแม่นยำที่สุดในตอนนี้แล้ว ทีมข่าวจากฝั่งออสเตรเลียก็ได้ขุดหาข้อมูลเพิ่มเติมและพบว่าทาง Toyota ได้จดสิทธิบัตรชื่อใหม่แถมเป็นชื่อที่เหล่าบรรดาแฟนๆรู้จักกันเป็นอย่างดีซะด้วย จากที่เคยมีข่าวหลุดออกมาจากเว็บไซต์เว็บคาร์เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2023 ว่าทาง Toyota ได้จดทะเบียนชื่อ Land Hopper กับสำนักงานสิทธิบัตรของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2023 ไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายเรามารู้ทีหลังว่าเป็นจักรยานไฟฟ้า 3 ล้อซะงั้น แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะทางเว็บไซต์ CarScoop ได้ออกมารายงานเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา ว่าทางพี่โตได้จดทะเบียนชื่อใหม่อีกครั้งภายใต้ชื่อว่า Land Cruiser FJ ชื่อนี้ทำเอาแฟนๆสาย Land Cruiser พากันแตกฮือเพราะคำว่า FJ เป็นชื่อรหัสตัวถังของ Land Cruiser ยุค 1950 ที่ถูกต่อยอดเป็น FJ Cruiser ซึ่งลากขายมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2022 ปัจจุบันพี่โตมีรถใน line-up Land Cruiser วางขายอยู่ 2 รุ่น คือ Toyota Land Cruiser LC 300 รุ่นใหญ่ Top of the Line สายลุยของ Toyota พื้นฐาน TNGA-F สำหรับเจาะตลาดในหลายประเทศ โดยเฉพาะตลาดตะวันออกกลางและออสเตรเลียที่ชอบรถไซส์ใหญ่ๆ อีกรุ่นคือ Toyota Land Cruiser Prado รหัส LC 250 รถ SUV Off-road ไซส์กลางพื้นฐานเดียวกันสำหรับเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าทั่วโลก การมาของ Land Cruiser FJ คันนี้ถือว่าเป็นการทำให้ line-up Land Cruiser สมบูรณ์ที่สุดในรอบหลายปี และเจ้า FJ ก็มีลุ้นจะได้ขายในไทยผ่าน Toyota Motor Thailand จริงๆ แบบไม่ต้องผ่าน Grey Market หรือผู้นำเข้าอิสระอีกต่อไป เอาเป็นว่างานนี้ต้องจับตามองให้ดีห้ามกระพริบตาเลยนะ ก่อนที่เราจะพาไปดูเรื่องเด็ดของเจ้าคันนี้กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เรื่องที่ 3 ขุมพลังมีให้เลือกหลากหลาย เรื่องนี้จะทำให้ FJ มีโอกาสปังทั้งในไทยและทั่วโลกมากๆ เพราะ Land Cruiser FJ มีแนวโน้มจะได้ขายในหลาย ๆ ประเทศนอกเหนือจากประเทศในกลุ่มอาเซียน จึงมีแนวโน้มที่จะได้ใช้เครื่องยนต์หลายตัวเช่นกัน เว็บไซต์ยานยนต์เจ้าเก่าอย่าง Autocar India ก็ได้เผยว่า จริง ๆ แล้วก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ที่เจ้ารถคันนี้จะมีโอกาสได้ใช้เครื่องยนต์หลายบล็อกตามตลาดและประเทศที่พี่โตตั้งใจจะวางขาย ซึ่งหนึ่งในขุมพลังที่มีแนวโน้มมากที่สุดในตอนนี้ คือเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ รหัส 2GD FTV ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที และบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที และเครื่องดีเซล 2.8 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 224 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร ซึ่งเครื่องทั้ง 2 บล็อกนี้ยังคงใช้ใน Hilux และ Fortuner โฉมปัจจุบันอยู่ นอกจากเครื่องดีเซลแล้วทางเว็บก็มีการเอ่ยถึงเครื่องเบนซินด้วย ซึ่งขนาดเครื่องจะตรงกับเครื่องยนต์ขนาด 2.7 ลิตร 4 สูบแถวเรียง รหัส 2TR FE ที่อยู่ใน Hilux Champ โดยจะให้กำลังสูงสุด 166 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 245 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ซึ่งทาง Best Car Web ก็เอ่ยถึงขนาดเครื่องยนต์เหมือนกับ Autocar India ไว้เป๊ะๆ นี่ก็ยิ่งเป็นการยืนยันว่ารถคันนี้จะมีหลากหลายขุมพลังเพื่อตอบโจทย์หลากหลายตลาดทั่วโลก ส่วนไทยจะได้เครื่องแบบไหนนั้นที่สุดคาดว่าน่าจะมีขุมพลังพอๆกันกับ Hilux Champ แน่ๆ เพราะใช้พื้นฐานเดียวกันไม่น่าจะเพิ่มความซับซ้อนในการผลิตอะไร เรื่องที่ 4 ภายในล้นๆแต่ล้ำๆ เรื่องนี้จะทำให้ Land Cruiser FJ เป็นรถขายดีของทาง Toyota ภายในไม่ได้อัดออปชั่นมาแน่นหนา ซึ่งอาจฟังดูแปลกและสวนกระแสมากๆ แต่เราจะอธิบายให้ฟังกันครับ ต้องบอกว่าตลาดรถ SUV พื้นฐาน Body on Frame นั้น เป็นตลาดที่มีรถจากหลากหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายไซส์ ถ้าอยากได้รถใหญ่ๆหรูหราสมฐานะออปชั่นล้นเหลือก็ต้อง Fortuner และ Land Cruiser Prado ขึ้นไป ถ้าอยากได้ไซส์เล็กลงมาไม่ได้อัดออปชั่นอะไรเยอะแยะโฟกัสการใช้งานเป็นหลัก ก็ต้องคันนี้เลย Land Cruiser FJ ที่ดีไซน์ออกมาเพื่อตรงตามโจทย์นี้เป๊ะๆ ซึ่งดีไซน์ภายในก็มีความเป็นไปได้ว่าจะถอดแบบมาจากห้องโดยสารของรถต้นแบบ Toyota Compact Land Cruiser EV ซึ่งหลายคนคาดว่า Mini Land Cruiser น่าจะใช้เจ้ารถคันนี้เป็นแม่แบบ ก็พอจะอธิบายคร่าวๆได้ว่า ดีไซน์ภายในจะออกแบบมาในแนวทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าปัดหรือคอนโซลทรงสูง จอแนวยาวที่เชื่อมต่อกันระหว่างคนขับและคอนโซลกลาง เส้นสายเหลี่ยมสันที่เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยการเล่นกับความหนาและขนาดของเส้นตามตัวรถเอาใจสายลุย แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะยกชุดคอนโซลมาจาก Hilux Champ แต่อัปเกรดด้วยการเปลี่ยนวัสดุบางชิ้นและเพิ่มเติมออปชันให้ดูหรูหราขึ้นก็เป็นได้ โดยยัง keep look ความถึกทนสไตล์แมนๆยิ่ง share part เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ต้นทุนถูกลงขึ้นเท่านั้นนะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 ปีนี้ต้องได้เห็นดีกัน เรื่องนี้ก็คือไทม์ไลน์ในการเปิดตัวรถนั่นเอง ซึ่งทาง Best Car Web เจ้าเก่าคาดว่าเจ้า Land Cruiser FJ จะเปิดตัวภายในปลายปี 2024 ซึ่งที่สุดก็คาดว่ามีความเป็นไปได้สูงเช่นกัน การขึ้นสายการผลิตก็คงไม่ใช่เรื่องยากแน่นอน ณช่วงที่ทำคลิปนี้จะเห็นได้ว่าพี่โตกำลังอยู่ในช่วง SUV Fever แบบเวอร์เวอร์เพราะพี่เขาเล่นเปิดตัวรถ segment นี้ถี่ซะเหลือเกิน เท่านั้นยังไม่พออีกไม่กี่ปีข้างหน้า พี่แกก็เตรียมคลอด SUV อีกหลายรุ่น ว่าที่น้องใหม่อย่าง mini Land Cruiser คันนี้เองก็ดูเหมือนจะเป็นรถฮิตติดดาวอีกคันที่น่าจะเข้ามาครองใจแฟนคลับชาวไทยได้ไม่น้อย แล้วคุณล่ะครับ ชอบรถคันนี้กันไหม อยากให้พี่โตขายที่ราคาเท่าไหร่ มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถใหม่สำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ